โรงเรียนบ้านนาตุ้ม คุรุราษฎร์วิทยานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา แพร่ เขต สอง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน แปดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน ภายใต้การนำของนางทิพวรรณแสงสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน กระบวนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ขั้นตอนที่ หนึ่ง การประชุมเพื่อประกาศเจตนารมณ์หรือข้อตกลงของผู้บริหารและสมาชิกในองค์กรที่จะขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรมร่วมกัน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม และจัดทำประชุมปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาคุณลักษณะของบุคลากร สู่การเป็นโรงเรียนองค์กรคุณธรรม ขั้นตอนที่ สอง การกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย จากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ หรือสอดคล้องกับคุณธรรม สี่ ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ขั้นตอนที่ สาม การจัดทำแผนการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณธรรมเป้าหมายองค์กร ขั้นตอนที่ สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินงาน กิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ โรงเรียนมีการดำเนินคุณธรรมเป้าหมาย พฤติกรรมปัญหาที่อยากแก้ พฤติกรรมความดีที่อยากทำ กิจกรรมส่งเสริมความดี องค์กรคุณธรรมโรงเรียนบ้านนาตุ้ม คุรุราษฎร์วิทยานุสรณ์ ขั้นตอนที่ ห้า การจัดระบบติดตาม รายงานประเมินผล และจัดกิจกรรมรณรงค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาปรับปรุงแก้ไข การดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่คุณธรรมเป้าหมาย ขั้นตอนที่ หก องค์กรมีการยกย่องเชิดชูบุคลากรที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ ขั้นตอนที่ เจ็ด องค์กรมีผลสำเร็จการดำเนินงานตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้เพิ่มมากขึ้น และพฤติกรรมของคนในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงมีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ขั้นตอนที่ แปด องค์กรมีการรวบรวมองค์ความรู้หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนดำเนินงานที่กำหนดไว้ โดยจัดทำเป็นเอกสารและจัดทำเป็นสื่อในรูปแบบต่างๆ ขั้นตอนที่ เก้า องค์กรมีองค์ความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม เพื่อเผยแพร่และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดขยายผลไปสู่องค์กรอื่นได้ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ผู้สนใจได้รับทราบ